อืม ทุกอย่างก็ต้องจบลงแล้วสินะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนที่แม่บ้านจะต้องบอกลานะคะ วัดถ้ำนมผาค่ะ บรรยากาศวันแรกนะคะ และก็วันสุดท้ายดูมันช่างจะแตกต่างกันเหลือเกินค่ะทุกคน พูดแล้วก็อดใจหายไม่ได้เลยค่ะ คิดถึงบรรยากาศที่นี่สุดๆเลยนะคะ ขณะที่แม่บ้านนั่งตัดคลิปอยู่นะคะ อืม นั่งมองย้อนไปนะคะ แค่เพียงอาทิตย์ที่ผ่านมาเองค่ะ ก็รู้สึกว่าคิดถึงมากๆเลยนะคะ คิดถึงบรรยากาศ คิดถึงผู้คนอาหารนะคะ ทุกอย่างเลยค่ะ <laughs> ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีอีกประสบการณ์หนึ่งเลยค่ะ ที่เข้ามาในชีวิตของแม่บ้าน และแม่บ้านก็ต้องขอขอบคุณพระอาจารย์เสงนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่มอบโอกาสนี้นะคะ โดยเฉพาะพี่ทิพย์ค่ะ ถือว่าเป็น เอ่อ ยังไงนะเขาเรียกญาติธรรมนะคะ อีกคนนึงนะคะ ถึงเราจะไม่ได้เป็นญาติเป็นพี่น้องคานตามมาจริงๆนะคะ แต่แม่บ้านก็นับถือพี่เขาด้วยใจค่ะ เหมือนกับพี่แท้ๆเลยค่ะ ก็รู้สึกซาบซึ้งพี่เขาช่วยเหลือทุกสิ่งอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางนะคะ ที่พัก อืม บอกเลยนะคะว่าถ้าไม่มีพี่ทิพย์นะคะ แม่บ้านก็จะไม่มีวันนี้เลยค่ะ วันที่แม่บ้านมาได้รู้จักพระอาจารย์เสงนะคะ รวมถึงแม่ชีและวัดถ้ำนมผาค่ะ และพี่เขาก็ support ทุกสิ่งอย่างเลยค่ะ รวมถึงแนะนำให้แม่บ้านรู้จักแต่คนดีๆนะคะ ขอบคุณพี่ทิพย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็พี่ๆอีกหลายคนที่อยู่ที่วัดนะคะ รวมถึงแม่ชีนะคะ เช่นแม่ชีมาริโอนะคะ แม่นนท์ก็ดีค่ะ และแม่ชีปางนะคะ และแม่ชีท่านอื่นๆด้วยค่ะ ที่อำนวยความสะดวกนะคะ คอยช่วยเหลือแม่บ้านขณะที่อยู่ที่นี่ค่ะ รวมถึงนะคะ พี่ๆที่เป็นฆราวาสด้วยค่ะ และแอดมินเพจของทางวัดนะคะ อย่างเช่นน้องแป้งด้วยค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือและความเมตตาที่มีให้ต่อกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขณะนี้นะคะแม่บ้านก็กำลังนะคะโดยสารรถของแม่ชีมาริโอนะคะ เพื่อจะเดินทางกลับนะคะ ส่วนพี่ทิพย์ก็ขับอีกคันนะคะ ก็มีพระอาจารย์นิมนต์พระอาจารย์ทั้งท่านนะคะ นั่งรถพี่ทิพย์ไปค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเปลี่ยนนะคะ ตรงที่บ้านโยมที่
ได้นิมนต์
พระอาจารย์ไปฉันข้าวที่บ้านนะคะ ซึ่ง ก็เป็นวันเดียวกับที่แม่บ้านกลับเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของวัดถ้ำนมผาก็อาจจะว่าได้นะคะ ถ้ามีโอกาสแม่บ้านก็จะทำคลิปในแนวนี้มาอีกนะคะ ถ้าแม่บ้านได้ไปที่ไหนนะคะ เอาละเอาละ <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่คอยติดตามนะคะ คอยให้กำลังใจนะคะ ดีๆเสมอมาเลยค่ะ คลิปต่อไปนะคะ ก็อาจจะเป็นแนวไลฟ์สไตล์ของแม่บ้านนะคะ ทุกคนอาจจะไม่ได้นำเสนอในเรื่องของวัดหรือการปฏิบัติธรรมนะคะ แม่บ้านอยู่ที่ไหนแม่บ้านก็จะนำเสนอเรื่องนั้นเลยค่ะ ก็คือปัจจุบันทันการนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพระอาจารย์เสงวัดถ้ำนมผาคณะพระสงฆ์และแม่ชีคารวาสทุกคนทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณค่ะ